กาญจนบุรี ชุ่มฉ่ำคึกคัก ประชาชน นักท่องเที่ยว ร่วมเทศกาลสงกรานต์ พระเหยียบหลังสรงน้ำ ของชาวไทยเชื้อสายมอญสังขละบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณลานหน้าเจดีย์พุทธคยา วัดวังก์วิเวการาม ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มีชาวบ้านบ้านวังกะ และนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาร่วมงานประเพณีสรงน้ำพระผ่านรางกระบอกไม้ไผ่ของชาวไทยเชื้อสายมอญ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มอญสังขละบุรี ซึ่งการสรงน้ำพระของที่นี่จะแตกต่างจากการสรงน้ำพระทั่วไป โดยการสรงน้ำพระของชาวมอญจะสรงน้ำพระผ่านกระบอกรางไม้ไผ่ที่นำมาต่อเรียงกันกว่า 50 เมตร โดยรางไม้ที่ทำมาจากไม้ไผ่ผ่าครึ่งตามยาว แล้วนำมามัดรวมผูกต่อๆกัน เพื่อให้เกิดเป็นทางน้ำ ในแต่ละรางจะมีสาขาแตกแผ่ออกไป เพื่อช่วยให้ผู้ที่มาร่วมงานได้สรงน้ำพระกันอย่างทั่วถึง และน้ำทุกรางจะไหลมาบรรจบที่รางหลัก มายังพระภิกษุที่นั่งรอการสรงน้ำอยู่หลังฉากดอกไม้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเพณีช่วงสงกรานต์ที่มาด้วยความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายมอญ อีกทั้งยังมีขบวนพระสงฆ์เดินแถวออกมาจากองค์เจดีย์ และเดินเหยียบไปบนหลังผู้ชายที่นอนราบกับพื้น โดยชาวมอญเชื่อว่าการอุทิศตนให้พระสงฆ์เหยียบหลังจะเป็นมงคลแก่ตัวเอง แม้ผู้ใดมีโรคภัยหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะหายจากอาการป่วยนั้น ซึ่งการทำสะพานมนุษย์ให้พระเดินเหยียบมาอาบน้ำ ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งพระอุดมมงคล หรือหลวงพ่ออุตตมะยังมีชีวิตอยู่ สำหรับพิธีในวันที่ 4 หรือวันสรงน้ำพระตามแบบประเพณีสงกรานต์มอญสังขละบุรี ในช่วงบ่ายชาวบ้านจะทยอยเดินมาที่ลานหน้าเจดีย์พุทธคยา ในงานบุญเช่นนี้แต่ละคนจะแต่งตัวแบบจัดเต็ม โดยเฉพาะสาวๆ ที่จะแต่งตัวและแต่งหน้าสวยงาม ใส่เสื้อแขนยาวลูกไม้โปงสีสันสดใส และผ้านุ่งยาวกลอมเท้า ประดับร่างกายด้วยทองหยองตามกำลังของแต่ละคน ปะหน้าทาแป้งด้วยทานาคา ยืนตรงรางไม้ไผ่และตลอดทางไปยังเจดีย์ การสรงน้ำจะเริ่มขึ้นเมื่ออัญเชิญพระพุทธรูปจากเจดีย์พุทธคยามาที่ปลายรางไม้ไผ่ ชาวบ้านก็จะเริ่มสรงน้ำพระพุทธรูปด้วยน้ำอบ น้ำปรุงลอยดอกไม้ จากนั้นพระสงฆ์จะเดินเรียงกันออกมาจากองค์เจดีย์และเดินเหยียบไปบนหลังผู้ชายผู้มีศรัทธาที่นอนคว่ำเรียงรายกันเป็นแถว ตั้งแต่องค์เจดีย์มาจนถึงปลายรางไม้ไผ่ เพื่อให้ชาวบ้านได้สรงน้ำทีละรูป รูปใดสรงเสร็จแล้วจะมีชาวบ้านผู้ชายมาช่วยกันอุ้มกลับไปยังองค์เจดีย์ เมื่อสรงน้ำพระสงฆ์ครบทุกรูปแล้ว ชาวบ้านที่มารวมกันตรงลานหน้าเจดีย์จะนำน้ำในขันที่เหลือสาดขึ้นฟ้าและสาดกันเอง ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่และคนเฒ่าคนแก่ เป็นที่สนุกสนาน สร้างความชุ่มฉ่ำ สร้างรอยยิ้ม และความสนุกสนานเต็มไปทั่วทั้งลานวัด ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน